สวัสดีค่ะครูนกเล็กค่ะวันนี้นะคะครูนกเล็กก็มีเหรียญบาทนะคะเหรียญหนึ่งบาทมาให้ศึกษากันนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เหรียญบาทที่ใช้กันในปัจจุบันกันดีกว่าค่ะนี่เหรียญบาทเหรียญแรก นี่เด็กๆก็ใช้กันอยู่ทุกวันเลยใช่ไหมคะซื้อขนมซื้อของเล่นซื้ออาหารซื้อของที่จำเป็นก็ใช้เหรียญนี้กันอยู่นะคะนะนี่นะคะด้านหลังก็เป็นพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่เก้านะคะ อันนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทตอนเฉลิมพระเกียรติค่ะ เฉลิมพระเกียรติ ครองราชสมบัติใช่ไหมเอ่ย อ่าฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีนะคะอันนี้เหรียญหนึ่งบาท และนี้ก็เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะ เดียวกันนี่อันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะสมัยก่อนก็เป็นเหรียญบาทอันนี้ครูนกเล็กอ่ะทันได้ใช้นะคะเหรียญหนึ่งบาทเนี่ยตอนเด็กๆครูนกเล็กยังใช้อยู่เลยนะคะได้ตัง ไปกินขนมที่โรงเรียนวันละบาทนะคะสมัยก่อนสมัยตอนครูนกเล็กอยู่อนุบาลอยู่ป หนึ่งนะคะแล้วก็เพิ่มมาเรื่อยๆวันละสองบาทสามบาทนะคะ อันนี้ เป็นรูปในหลวงต่อไปค่ะ ก็จะเป็นเหรียญหนึ่งบาท ตาครุฑ หนึ่งบาท ที่เป็นครุฑอันนี้ครูนกเล็กไม่ไม่ทันได้ใช้นะคะ เป็นหนึ่งบาท นี่ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็น รูป อีกแบบหนึ่งอันนี้ปีพศสองพันห้าร้อยห้าพศสองพันห้าร้อยห้าแน่นอนครูนกเล็กก็ไม่ทันใช้เช่นกันเดียวกันนะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นด้านหนึ่งก็เป็น เขียนว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะคะหนึ่งบาทเป็นช้างสามเศียรโอ้โหอันนี้อันนี้แบบหนามากเลยค่ะ อันนี้ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า เขียนว่าหนึ่งบาท เอ๊ะด้านนี้เขียนว่า เขียนว่าอะไรคะ
วชิราวุธ
มหาวชิราวุธ
มหาวะ
สยามิน โอ้
รัชกาลที่หก
รัชกาลที่หกแสดงว่าเหรียญนี้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หก
เออ
ว้าวโอ้โหเราก็ได้มาเรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์เหรียญกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเหรียญหนึ่งบาทเช่นเดียวกันค่ะ เขียนว่ารัชกาลที่ห้าโอ้โหแก่กว่าเมื่อกี้อีก เก่ากว่าเมื่อกี้ไม่ใช่แก่กว่าเก่าเมื่อเก่ากว่าเมื่อกี้อีกนะคะหนึ่งบาทเขียนว่ากรุงสยามหนึ่งบาทนะคะ สมเด็จ พระปรมินทร มหาจุฬาลงกรณ์ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว อืม อันนี้ไม่ได้เขียนบอกปีพศไว้นะคะ โอ้ รัชกาลที่ห้าเลยเนี่ย สมัยรัชกาลที่ห้าเลยเหรอเนี่ย อันนี้ก็เป็นเหรียญหนึ่งบาทเหมือนกันค่ะ อันนี้ เหรียญหนึ่งบาทอันนี้เป็นรูปรวงข้าวเป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะคะ นะคะส่วนด้านนี้ ก็เป็นรัชกาลที่เก้าแล้วก็อันนี้ก็เป็นเหรียญพิเศษอีกเหรียญหนึ่งค่ะหนึ่งบาทเหมือนกัน เป็น เอ่อ ครูนกเล็กขออ่านหน่อยมันเล็กมันเล็กอ่ะ บำรุงเกษตร ประเทศรุ่งเรืองอ่ารัฐบาลไทยปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า ค่ะ เป็นเหรียญพิเศษ เขียนว่า Bangkok หนึ่งเก้าเจ็ดแปด เอเชียนเกม อ่า เอเชียนเกมส่วนด้านนี้ก็มีพระบรมฉายาลักษณ์ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนี่ก็คือ เหรียญหนึ่งบาทนะคะสมัยก่อนๆนะคะก็มีให้เราไว้ศึกษาประวัติความเป็นมาแล้วก็วิวัฒนาการของเหรียญแต่ละยุคแต่ละสมัยนะคะก็ต้องขอบคุณคุณยายที่เก็บสะสมไว้ให้ลูกหลานได้ดูแล้วก็เอาไว้ศึกษานะคะเด็กๆก็เหมือนกันนะคะก็ถ้าอยากเป็นนักสะสมก็ลองเริ่มหัด เก็บสะสมเล็กสะสมน้อยนะคะเพราะเงินทองเป็นของมีค่านะคะวันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะวันนี้ไม่มีน้องถูกใจ ลงไปข้างล่างแล้ว วันนี้ครูนกเล็กก็ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ อย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กได้ทั้งทาง YouTube Facebook และ Instagram นะคะบ๊ายบายค่ะ